นี่จ้าพี่น้อง
บอกอีกที่
กินข้าวกับลาบ
อ่านประกาศ
เบิ่งพ่อแล้วเฮ็ดเฮ็ดอีหยังพ่อเอาไว้ลาบหมู
นานๆเด้อประวัติ
ลู่ม้า
ฮะ
จวดจวด
ลู่ม้า
แปลว่า
ลาบหมู
ลูกหมาลาบหมู
เพื่ออะไรคลิปเนี่ย
อันนี้ราย อันนี้รายการครอบครัวไหมนี่ครับ
ครับ
ครอบครัวครอบครัวใช่ไหมฮะ
เนี่ย
ครัวสิวดล
กลัวสิว่าโดนจับ
แม่
แตก
ไปเขาจะเป็นจาง
ก็เป็นจางๆก็แม่
เอาก็แสบเพราะเป็นสิว่าโดน
ต้มปลานิ่นพี่น้อง
ขึ้นนี่
พูดนะ
เปิดร้าน
อันนี้ก็
เรียกจะเอาตัวดังทุกอย่างมาก่อน
ลาบป่ะแม่ จะลาบ
มันมีบุญบุญวาดบุญวาดศาสนาดีครับ
ๆบ่อันนี้อัน ยายเราลวกกินกับตำบักหุ่ง
อืม
บุญวาสนา
อ๋อกินกับตับ
เอาบุญวาสนา
แกงหน่อไม้
อันแมนบ่แมนบ่ลวกกันแสบเด้อเบาถึงหยังนี่
ปลาหมึก
คนเราอยากบอกเรื่องเขาเนาะ
เออ
ลวกกินปลาหมูเนาะ
เออพ่อเฮ็ดจากดอกแบบนี้
แทบซอกครับผมมือที่ว่าตำมา
อ้า ว
ไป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 
พ่อกับลูกแค่ยัง
เลิศ
หนึ่ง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 
เออ
หนึ่ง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 
เออ
หนึ่ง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 
มาได้เอาแม่มาได้เอาแม่
ไอ้บ้านเจออยู่ทางดึงดึง
เออ
ดึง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 
เออ
ดึงดึง
เออ
ดึงดึงอะดึงดึง
เออ
ดึงดึง
บัวเดี๋ยวมาเป็นเมื่อซันพี่
นะ
โมตัวดีแบบตำตำเนื้อดีแบบ
มาต้องทำสีเนื้อ
อันนี้ก็แซ่บเอาชิมเบิงให้ชิมให้ชิมก่อน
อันนี้ก็แซ่บมันบอก
เนี่ย
ปลาคือเสียบเลยว่า
ยัง
เอา
เออ
อ่าแค่ชิม
ฮะ
ชิมก่อนขาดแล้วอะไร
เปรี้ยวอุ้ยอมมากอร่อยชอบ
ส้มเปรี้ยว
เปรี้ยว
กินส้ม
ส้มเปรี้ยว
เปรี้ยวจริง
ได้อยู่
อะไรคือส้มเปรี้ยว
ใส่
พอแล้วพอแล้ว
ไม่ใส่ไม่ต้องใส่อะไรเลยใช่ไหม พอแล้วใช่ไหม
พอแล้วพอแล้วชอบรสนี้
ก็รถบ้านๆเฮา
เลิศ
รสนี้แหละหายาก
เลิศ
เออ
เลิศยังไง
ดูดนิ้วดัง
เลิศแดกเลย
เอาดู
ก็ต้องจะไปแดกยังไง
เอาดู เลิศเอาดู
เออดู
ให้ซิมดูข้างหลังค่ะนะ
ได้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 
ครับเตง
อุ้ยทุกคนตามหลังแล้วเนาะ
ได้รถหัวกันแล้ว รถหัวกันแล้ว
นี่
นี่มันได้เคี่ยวให้เบิ่ง
เออ
ชิมให้หน่อยเดียว
เออ
กระเด็นใส่ตากันซะแล้ว
ซิมไหมเนี่ยซิมให้บ้านเนี่ย
เรากิน
เราจะยิ้มให้กัน
เออ
ไม่ใช่โอดว่าเป็นอย่างแต่เขาต้องยิ้ม โอ้ไม่ใช่ยิ้มว่าเป็นอย่างแต่โอด
เลิศวะหันหนาพี่
เนี่ย
แต่อะไรอีกไหม
เลิศเลิศวะเนี่
เนี่ยเนี่ยอุ้ยอุ้ยถ่ายรูปพี่โอมยกนิ้วโป้พี่โอ
ย
แทบช็อก
พี่โอมเอาใหม่พี่โอมเอาใหม่พี่โอมมายกนิ้วโป้ก่อน
แม่
แทบช็อกไม่น่าเชื่อเลยว่าให้พระเอกโอม
เร็วเร็วเร็ว
เอาไป
จะแบบ
เออ
เออเอาเอาเอา
เออ โพสต์แล้วบอกไปไหนนะพี่โอมแกไม่ชอบคนเยอะไง
ใช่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 เก็บโลกกว่าคน
บอต่อต่อ
เอา
ต่อไปก็ต้องอันนี้ไปเรื่อยๆแล้วเนาะ
จาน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 ครับเตง
แรกๆกะสิเขามาแรกๆกะสิยังบ่ชิน
ครับผม
ใช่
อ่า
ก็ยังไม่ทันสิ้นเลยก่อน
ก็ต้องให้เวลาเพื่อนจะจักหน่อย
ซีนะ
มากอกแซ่บน้อยหนึ่งซิมเบิง
ซีไปได้เสียบ
ม
ซิมเบิง
นี่ครับผม
า
มากรถใด หลาย ๆ คนมักรถนี่
ชิมแล้ว
เป็นไง
เอาเดี๋ยวครับ
เฮ้ย
เอาดีๆ เอาตามเอาตามจริง
เอาผมมันผมตุ๊กตาก็มาคือผมร้อนเอียนคือผมหม่องเลยนำมายืดวะนำมายืดนะ
จะได้บ้าง
เอาน้องมาหนักเป็นนำมายืดเอาแม่โอ้ยผมร้อนๆเลยนะ
อ่ะ
อีผมรอดชุดม่วงนะ
เออ
พี่พี่ว่าพี่ว่า
คู่กันนะพี่คนนี้นะ
นี่มาควรเลย
คู่กันเลยแต่นี่อยู่สีม่วงไงเอาเสียบ
อืม
ครับเลย
เพราะหนังข้างหลังครับ
โอ้ยพ่อกับแม่ จัดอาหารเด็ดๆ
เออไหนพี่เล็ก
รอลูกรอเต้า
แซ่บมาก
เอามาแล้วใส่อะไรนะ
อีกโคกบอเอาอีกโคกบอ
แล้วตำเองนี่
อุ้ย
เฮ้ยเมื่อวานก็คืน
คุณมาก
พากันไปไปซื้อพากันไปไปซื้อใครดิ
อยากกินไข่ดาวทอดแล้วจิ้มจิ้มไง
อ๋อ
อยู่วงเรากินไม่ได้ไง
ใจคนละ
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะฝากติดตามไกลเลยนะคะ
ที่เมือง
มามี
เขาเข่าลายแห้งครับ
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ
พอดีได้
ฝากอะไร
ซื้อไข่
ฝาก
เยี่ยมเมือง
ไข่ในตู้ก็มี
ฝากติดตาม
ถ้าแล้วผสมกับบังเน่าอีกเอา
มะนาวไหม
พี่โอ พี่โอมดีกะสิกลัวๆคนเนี่ยจังหน่อยแรกๆแข้งประมาณน้ำมูแต่
เนาะ พี่โอมเป็นคนมีประมีความสามารถ
ไปเรื่อยๆกันเดี๋ยวชิน
เป็นนักร้อง เป็นคนขี้อายอยู่แต่ว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์กับการร้องเพลง
จังไหน
จริง ๆ ถ้าคนเข้าถึงแบบถ้าคนมองแบบผ่านๆเนี่ยโอ้โหหรือว่าน่าจะเป็นแบบนี้แต่พี่โอมเนี่ยสุดยอดแล้ว
นี่คือรายการศึกวันดวลเย้แต้งจุดซุปเปอร์สตาร์เย่
สุดยอดแล้วอะอะอะแค่นี้ครับแค่นี้จ้าบ๊ายบายถ่ายคลิปเอาประวัติเอาไปลงอยู่ตั้งไหนล่ะ
นี่คือรายการศึกวันดวล อันนี้มัน
ฮะเอาไปลง
ดีเฮลเตง เฮ้เต็งยี่สิบประเทศเดีย
เออ
แปลว่าอะไรสมัยเนี่ย 现在
แปลว่าอะไร โอเคโอเค โอเคกันละ
เออ
อุ้ยคันจองอะคันจองอะคันจอง
เนี่ยคันจอ
คันจอง
yes yes
คันจองเป็นภาษาเกาหลีคันจอง
yes คันจอ
เพิ่งเขาเลี้ยง
คันจอง
yes
เขาเลี้ยงเอา
อามานะบอกเขาหน่อยสิ
นอนอยู่ yes
น่ากินเวอร์ เฮ้ยตะประทุมตะประทุมตะประทุมคันจอง
เออเออ
เป็นไรอะ
yes ภาษาอะไรครับภาษาอย่างเดียว
ภาษาภาษาเหี้ยอะไร
ภาษาอังกฤษแล้ว
เลี้ยง
คือเลี้ยงเหรอเขาให้ได้หันหน้าหากันเลยแยกแน่ปาดอันนั้นด้วย
น่าเที่ยวคุยครับ
ปั๊บเขาให้
ต้มแล้วนี่ครับพี่
ปั๊บเขาให้
ดวลให้พี่เลยนะกด
ปั๊บเขาให้
แม่รู้สึกว่าอีโอมาเนี่ยจะเปลืองตัวมากนะ
ทุกคนเริ่มแนะนำแม่เริ่มแนะนำตัว แม่มารีครับ แม่
แน่แม่มารีแม่ฮักพอวัด
ศิวดล กลับมาจาก
แม่มาลี
ฟินแลนด์
โดนเดี๋ยวแม่
ลืม
ฟินแลนด์สวีเดนเนาะ
เรามาจากฟินแลนด์เพิ่งแข็งแรงเพิ่งมา
ลูกค้าเลขเล้าข่อยเด้นี่
โอ้
เมื่อเพิ่งกลับมาจากหมู่บ้านบกร
ลูกค้าเลขเล้าข่อย
มาถึงวานเมื่อวาน
ลูกค้าเลขเล้าข่อย
มีรถไฟไปไหนนะแม่
รถทำอะไร
บอกวันนี้
อุ้ยตำเป็นด้วยเหรอ
ฮันดีฮันดีค่ะ
ตำเป็นเสยได้เลยเดี๋ยวเตรียมมาไว้เลย
ต้มปลานิ่ม
ลวก
เอ่อลวกปลาหมึกแกงหน่อไม้
ลวกปลาหมึกแล้วแกงหน่อไม้ใส่ปลาร้าแล้วก็มีผักกระเจาะผักกระเจาะ
แกงหน่อไม้
มันเรียกกินโลแล้ววันนี้จะตามอีกแล้วนะครับ
ปลาหมึกเอ้ย ลาบหมู
อ้าฮะ
ตำตัวตำตัว
มาไปลวกกับพี่เนี่ย
ลูกของพ่อล่ะ
กดร้านประจำไหมนี่กดร้านประจำไหมนี่
นี่ไงซอยจุเลยสำหรับผมเลย
กดร้านประจำไหมกด
รู้ว่าเตงกินแบบนั้นไหมครับเตงเขาก็จะ
ร้านประจำอีกแล้ว ป้าน้ำปลาปลา
ช่วยช่วย
ลงเลย
หวานเหรอ
ใช่
เอ๊ะ
ปลาปลา
ไม่เปลี่ยน มันเป็นยังไงลองกินดูมันเป็นกินว่ากินแบบลวกอะ
ไม่ต้องมา ถ้าเราอยู่บ้านเราจะได้ยินว่า
มันก็เป็นเนื้อเหนียว
เอาไปแลกด้วยนะ เอาขวดเราไปแลกก็ได้
เอาสิน้อยๆที่ล่ะซิมเบิ่งกันเลย หาบางๆแน่น้อย
น้องมานะกินซอยจูนะ
ครั้งแรกเลยดิ
อีหลีบอกครั้งแรกอีหลีสิ
ไปแรกมันจะกินแม่จะขวดเพื่อแรก
ครั้งแรกของมานะ
สิกินได้บ่เพราะว่าในครอบในครอบครัวมีนี่กับนี่บ่กินเนื้อ
อืม
โอม
กินแต่ว่ามันกินแบบว่าหลายทีมันเลี่ยน นิดหน่อย
แต่แต่ถ้าแบบว่าเฮ็ดให้มันบ่มีกลิ่นของงัวเออได้ แต่คันมีกลิ่นของงัวน่ะบ่ได้
นี่มามาผักกระจอกผักกระจอง
เออ เออเออ
นี่น้องมันน่าจะกิน จะลองซิมนี่จะลอง
เอาแล้วครับผม นี่คือครั้งแรก
มาครับคันจอง
พันจองเลิศนะกินกับส้มตำเนาะ
ลูกชายลูก ลูกชายสิกินอันนั้นครั้งแรกเลยนะ
ไหนขออะไรครั้งแรกนี่เหรอ
ซอยจุ
มันจะเป็นยังไง
ก็น่าจะกินดูและล่ะ
ไหนขออนุญาต
บอกเคยกินดิ
ขออนุญาตชิมคันจองซีกับส้มต
ป้ามันมีเบิ่งเบิ่งมันมีไต่ตาพร้อมหรือว่าไม่งั้นเริ่มมีไต่ตาเลย
ำแซ่บครับตำหงแซ่บด้วยจูแซ่บได้ดีอะ
เดี๋ยว ย่องอย่าของนี่นี่
เอาจิ้มเบิง
เดี๋ยวต้องเอาปากกระจอก
ชิมก่อน
ปากกระจอกคือ
อืม
ปากกระจอกขึ้นหน่อยดีแถบเดียวดีแถบ
คือเก่งแท้
นุ่มๆมันมัน
ไหนขออนุญาตสีไหน
คือกะคือเก่ง
ไม่เอาไม่กล้ากินดิบอ่ะ
อันนี้อันนี้ว่ากะ
อืม
น่านเห็นบัวที่ใจไม่ดี
ติดใจแล้ววันนี้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
กลัวไม่กล้ากินอ่ะ
ไหนซีศิวดลด้วยคำหนึ่ง
นี่นี่กลัว
โอ้ยพอแล้วบัดนี้
พี่เปาใส่ผักด้วยพี่เปา
รอพี่กินอันดิบพี่กินสุกบอกแม่
ลูกมันกินแล้ว
ครั้งแรกลูกกันนะ
ลูกกับพ่อกับขั้นสอง
โยมกินเป็นไหม
หัวครั้งสอง
บอยอีวากินไรเทียแล้ว
โยมกินเป็นอยู่ไหมื
อ ม
เนี่ย
เป็นไง หวานไหม
แซ่บอกลา
อือหือ
นอกจากกินซอยจูเขายังอย่างอื่นเขาก็กินดิบด้วยนะ
อะไร
เออ
อย่างว่าไม่ต้องลวกถอดออกมากินเลย
สำหรับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมจ้า
ชิมต้มส้มตำเพวันตำ
คุณตับแซ่บวะ
อือหืออื้อหือ